แม่ชนะทำเพื่อ
เพื่อ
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 เขาเรียกความรักไม่มั่นคง
จบเลย มันถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมอย่างหนึ่ง
เขาห้ามมีบ่อน้ำหน้าบ้านเอ้า
นี่ทักแรงนะทักแรงนะอันนี้ทักแรงนะ คุณชาคริตครับ
ครับผม
โอ้โหวันนี้ ยึดคลิปคืนจากแม่แอนแล้ว
ยึดคลิปคืนเห็นคราวที่แล้วแม่ใส่ไปเยอะมาก วันนี้มากับเพื่อน เพื่อนรุ่นพี่ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับ
หลายๆคนคงเคยเจออาจารย์แล้วในคลิปบักโพอาจารย์หนุ่ย
ใช่จำได้
วันนี้ก็เลยจะมาพิสูจน์กันว่าสิ่งที่แม่พูดว่าทำเพื่อ
เพื่อ
ทำเพื่อ เพื่อ เพื่อ เพื่อ
เดี๋ยววันนี้ให้อาจารย์มาเคลียร์ว่าทำเพื่ออะไร
รีบทักจะได้รีบแก้เพราะเดี๋ยวบ้านจะเสร็จแล้ว
เออรีบทักใช่เพราะคือตอนนี้บ้านนี้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหลือเฟอร์นิเจอร์เข้ากับทำสวนให้เสร็จเลยวันนี้ขอมาดูฮวงจุ้ยของบ้านก่อนการจัดวางทุกอย่างเป็นยังไงบ้าง
เริ่มเลยดีกว่า
ฮวงจุ้ยเนี่ยมันมีฮวงจุ้ยนอกบ้านกับในบ้านอันนี้ถ้ากับหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งอยู่ในเขตการปกครองของชาคริตเขาเรามาดูว่าการวางฮวงจุ้ยบ้านธรรมดากับวางบ้านที่มันมีตึกหลายหลังเนี่ยไม่เหมือนกัน
อ๋อจริงๆโจทย์ต่างกันนะเออจริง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 
ต่างกันต่างกันอันนี้นะคือเมืองเมืองหนึ่งทำไมผมถึงบอกว่าเมืองในเนื้อที่บริเวณเขาเนี่ย
ฮะ
เขามีกลุ่มก้อนบ้านอยู่สามที่มันก็เลยเปรียบเสมือนหมู่บ้านหมู่บ้านแต่หมู่บ้านเล็กๆแล้วเนื้อที่สามไร่กว่าคือเมืองนั่นแหละเอาเป็นว่าอ่าเป็นผู้บัญชาการทัพอ่าและเป็นขุนพล
อ๋อ เหมือนถ้าตีความอ่ะก็คือค่าย
ใช่ค่ายค่ายหนึ่ง
ที่จะต้องมีอะไรองค์ประกอบให้ครบ
ถูกถูก กลุ่มก้อนใหญ่ข้างในคือบ้านแม่ทัพแม่ทัพต้องมีบริวารคือกลุ่มก้อนนี้บริวารแต่แต่อันนี้ไปไปแยกอีกทีข้างในบ้านเพราะว่าอันนี้เราเริ่มจากเลยเริ่มจากหน้าประตูบ้านนี่คือประตูค่าย
นี่ตั้งใจป่ะคิด
คือตั้งใจให้เป็นซี่แต่อาจารย์บอกว่าถ้าจะให้ดีอ่ะ
มันต้องมันต้องปิดข้างล่างหน่อย
มันควรจะปิดปิดข้างล่างแต่ข้างล่างขึ้นมา
การวางฮวงจุ้ยต้องอาศัยดินน้ำลมไฟสมมุติว่าถ้าน้ำอยู่ข้างในเนี่ยมันกักไม่ได้นะมันจะไหลออกหมดเลยนะซับมันยังไม่อยู่ข้างในเลย
ครับ อ่
อืม
ทำได้เท่าไหร่มันก็จะไหลออกหมด
า อ่าเพราะฉะนั้นทางแก้ครับอาจารย์
ก็ปิดตรงนี้สักครึ่งนึงก็พอแล้ว
อ่าโดนแล้วหนึ่งดอกเดี๋ยว
แต่ว่าทำแล้วสั่งสั่งแล้วแต่ว่าไม่ได้ปิดครึ่งนึง
สั่งแล้วอ่า อ่าอ่า
ปิดนี่เลย
โอ้ ไม่ไม่ให้อะไรไหลออกเลยอ่ะพ่อ
อ่า เท่านี้เลย
ถ้าพ่อจะปิดขนาดนั้นพ่อเปลี่ยนประตูเหอะ
เผอิญประตูเนี่ยประตูค่ายเนี่ยหันออกตะวันออกเฉียงใต้คนสมัยก่อนตะวันออกเขาคือสุขภาพใช่ไหมฮะ
ฮะ
ทางใต้เนี่ยหมายถึงทรัพย์หมายถึงเงิน
อ๋อ
ใช่ไหมเอาทั้งสุขภาพเอาทั้งเงินเข้าบ้านแล้วตะวันออกคือบ้านอยู่แล้วมีความสุขครอบครัวจะได้อบอุ่น
อ่า
จะได้ไม่ต้องหานอกบ้าน
โอ้จริงจริงหลายๆคนก็สามารถเอาอันนี้ไปใช้ได้อ่า
ทำได้ทำได้อันนี้คือที่ผมดูเนี่ยเป็น pattern เป็นพื้นฐานนะแต่แต่ละที่ไม่เหมือนกันก็ที่บอกไว้ในข้างต้นอ่ะมันไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง
มันก็ต้องไปดู
เนี่ยนี่คือประตูเมืองคือเข้าเมืองมามันจะเจออะไรขึ้นมาโอ้โหเห็นไหมลงรถเลย บางคนเขาบอกว่าเปิดประตูบ้านมาปะทะประตูไม่ดีแต่อันนี้ไม่ใช่บ้านมันมีข้อดีข้อเสียนะปะทะตรงนี้ทำให้แกซื้อรถมาบางทีก็ไม่ค่อยได้ใช้
อ้าวนี่ทักแรงนะทักแรงนะอันนี้ทักแรงนะอะไรที่อยู่ตรงนี้
เออ
จะไม่ได้ใช้
แล้วแล้วขยันซื้อซื้อแล้วจอดผมที่พูดอย่างเงี้ยไม่กลัวอะไรกลัวเขาจะซื้อรถเพิ่ม
และขยันดูเนี่ย แต่ทำประโยชน์ยังไงให้สูงสุดครับอาจารย์
ทำประโยชน์เคยเห็นไอ้นี่ไหมเวลาเราไปดูตึกแถวไปดูอะไรเขาจะเปิดตึกแถวริมถนนเขาจะค้าขายกัน
ใช่ เออจริง
คนจะมี traffic เยอะ
ทำอะไรที่เราค้าขายอะไรอยู่ให้มากองตรงนี้
ใช่จะมี traffic เยอะ
ก็ซื้อรถขายรถไง
<laughs> แต่ผมกลัวตรงนี้จะเป็นที่จอดรถและตรงนี้เป็นที่เก็บรถแล้วไม่ได้ใช้
แสดงว่ารถต้องเยอะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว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 เหลือต่อให้รู้ว่านี่เป็นโรงจอดรถแต่เชื่อว่ารถจะไปจอดตรงนู้น
<laughs>
ใช่อันนั้นคือรถใช้งานอันนี้รถเก็บ
แล้วตรงเนี้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วตรงนี้อุตส่าห์สร้างเดี๋ยวก่อน
เออแล้วตรงนี้มันจะกลายเป็นอะไร
เดี๋ยวพอคอยดูนะพนกงงพนักงานมาก็จะเสียบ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 กันตรงเนี้ย
อ๋อหมายถึงว่าก็มีเป็นที่จอดรถแหล
ก็จอดรถแหละ
ใช
ะ
อ่าอ่าอันนี้ไม่ต้องรื้อนะ
่
อ่าไม่มี
นะอ่าพอพอ
ไม่ต้องรื้อไม่
ไม่มีไม่มี
ไม่ต้องรื้อไม่ต้องรื้อ
ต้องรื้อตรงนี้นะผมดูว่าหนึ่งจะเป็นที่จอดรถสองจะเป็นปลูกต้นไม้ปลูกผักปลูกอะไรตรงเนี้ยเป็นที่สันทนาการของเด็กๆอ่ะหรือที่มาหมุนเวียนเปลี่ยนไปอะไรตรงเนี้ยตรงแถวตรงเนี้ยแถวตรงเนี้ยแหละตรงนี้ยังไงก็เป็นที่จอดรถอีกสามปีมาดูดิ
ด้านหลังอะเหรอ อ่าอ่าอ่า อะไรนะอะไรนะอะไรนะอ่าไปดีกว่า
พอเสร็จเข้ามาจากบ้านเนี่ยนะเราก็ต้องมาดูการวนรถส่วนมากนะเขาจะวนรถมาทางขวามือแล้วฟืบเข้าไปนั้น
ครับ เดี๋ยวพูดถึงเรื่องวนรถ
ต้องวนขวาปึ๊บ
อ๋อมาขวาแล้วก็วนซ้าย
ใช่ใช่เวลาถ้าเกิดฝนตกขึ้นมาอ่ะนายลง
อ๋อลงเอาคนขับรถอยู่ฝั่งขว
ปึ๊บเอารถมาเก็บ
อืม
า
ฮวงจุ้ยเนี่ยมันเกี่ยวกับพฤติกรรมของคน
อืม
ก็ทำให้มันถูกธรรมชาติอ่าเข้าใจเข้าใจอ่าแล้วบ่อตรงกลางนี่ต้องอะไรไหมครับ
ใช ฮวงจุ้ยคือถูกธรรมชาติ ปลูกต้นไม้นี่เขาห้ามมีบ่อน้ำหน้าบ้านเพราะน้ำนิ่งไม่เกิดความเคลื่อนไหวเน่าแล้วเวลาลมพัดกินน้ำเน่าจะเข้าบ้านเขาเรียกคนข้างนอกจะนำปัญหาเข้ามาในบ้านถ้าเป็นต้นไม้เสร็จปุ๊บต้นไม้จะให้ความร่มรื่นพอคายออกซิเจนตอนกลางวันคนข้างในบ้านมีสุขภาพแข็งแรงเราก็มาดูว่าอันนี้คือจอมทัพอยู่พอจอมทัพอยู่จอมทัพจะสั่งการต้องไปสั่งตรงนี้ให้ทำงาน
ซึ่งก็ตรงแล้ว
ตรงแล้ว
ก็เป็นแหล่งที่จะถูกบัญชาการอ่ะก็ตรง
ใช่ถูก
อืมอืม
กันอ๋อโอเค
บัญชาการถูก
อืม
โอเค
บัญชาการ
โอเคป่ะ เดี๋ยวจะมีศาลของเทพของเราที่ตั้งอยู่ตรงนี้เป็นเทพประจำตัวแล้วก็หันเข้า
อ๋อเออเออเอ้ยควรจะอยู่ตำแหน่งไหนของบ้าน
บ้าน
นี่อ่ะผมดูอย่างนี้
ทำไมดูจากอะไรครับอาจารย์
เนื่องจากว่าเทพองค์นี้มีก้าวหน้าเราดีไซน์ว่ามันเป็นเมืองเพราะฉะนั้นเทพหันอย่างเนี้ยเขาเรียกจะส่งให้เจ้าของบ้านมีสุขภาพแข็งแรงและความมั่นคงยั่งยืนแต่พระพักอื่นๆก็มองทั่วไปหมดเลยทั้งรอบด้านเลยไม่ว่าใครจะทำอะไรเจ้าที่รู้หมด
แล้วก็เวลาเราเปิดประตูออกมาจากนอกบ้านมาถึงปุ๊บเราก็สามารถสักการะได้เลย
จะเห็นเลย อ่าไหว้ได้เลยเกิดความมงคลเขาเรียกว่าเอาความมงคลเข้าบ้านนั่นแหละ
อ่าที่พูดถึงศาลขึ้นมาก็เพราะว่ามันจะมีทางเดินแล้วก็จะเชื่อมไปที่ทุกคนเวลาจอดรถอะไรก็เดินมาอ่าแล้วก็ขึ้นมาทางนี้
ถูกต้องไหมครับอาจารย์เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
และถูกต้องถูกต้องถูกต้องพอเสร็จปุ๊บเดินขึ้นมาตรงนี้เจอน้ำแล้วเอ๊ะทำไมบอกเอ้าเห็นอาจารย์บอกว่าไว้น้ำไว้หน้าบ้านไม่ดีเออแต่ทำไมน้ำเนี่ยอยู่หน้าออฟฟิศเลยอ่ะคุณอย่าลืมนี่อันนี้คือเมืองเขาน้ำเขาอยู่ฝั่งไหนถ้าหันออกประตูบ้านนี้น้ำเขาอยู่ฝั่งซ้ายข้างซ้ายเนี่ยเป็นเรือนการเงินเขาเรียกว่ามันจะมีเงินเก็บเยอะแล้วคือดูสระดิสระเขา free form ด้วยจะทำธุรกิจหลายอย่างมาก
อ๋อ
ก็มาดูว่าทางเข้าออฟฟิศน่ะดันไปอยู่ทางเหนือการงานก้าวหน้า
อ๋อเหรอ
ใช่แต่ทำไมต้องหันหลังให้หน้าบ้านเนื่องจากเราไปวางข้างหน้าไม่ได้ตรงทางที่เขาบังคับเลนให้มันเป็นโค้งปาดเข้ามา
มันเหมือนมีดอิโต้
ใช่มันปาดเข้ามาใช่ใช่
มีเคยใช่ไหมอาจารย์ แล้วเขาบอกว่าเวลาแสงปุ๊บเนี่ยมันสะท้อนเข้าบ้าน
กลางคืนคนขับรถเข้ามาไฟมันสาดเข้ามาคุณนอนก็นอนไม่หลับละ
แล้วตอนแรกเคยมีคนทักว่าเฮ้ยตัวนี้มันเป็นมันเป็นแหลมเพราะด้วยที่
เออมันจะส่งพลังงานไม่ดีเข้ามา
มันจะต้องต้องสร้างต้นไม้บังหน่อยอ๋อเปล่าครับผมทำอาคารเขาบอกจบเลย
ดักไว้เลย
เมื่อก่อนเนี่ยเขาก็จะมีเอากระจกไปดักถูกไหมครับอาจารย์
เอาโดยหลักตามธรรมชาตินะการที่ติดกระจกนะไฟมันส่องเข้ามามันก็ไปปะทะรถเขาแล้วเดี๋ยวเขาเกิดอุบัติเหตุทำฮวงจุ้ยแล้วทำอะไรแล้วอย่าให้เดือดร้อนกับชาวบ้านทำให้แค่เราดีก็พอแล้วไม่ถ้าเมืองมันดีนะเราใส่เอาอะไรมาใส่ในเมืองนะมันงอกเงยนะ
อ๋ออ้าวไป เชิญครับผม
เข้าบ้านครับอาจารย์เจอบันไดอย่างนี้คือมีอะไรทักไหมครับอาจารย์
อ่าเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว อ่ะ มีครับจะพูดเป็นเหตุและเป็นผลนะถ้าเกิดว่าเป็นบ้านพักอยู่อาศัยไม่ดีอย่างนี้ดีทำเป็นออฟฟิศที่ทำมาหาเงินเขาเรียก traffic จะได้เกิดขึ้นเยอะเข้ามาปุ๊บมันมันมันต้องวางฮวงจุ้ยใหม่เลยนะ
อ๋อเข้าเข้ามานี่หนึ่งเรื่องแล้วเราจะดูอีกทีก็ต้องหันหน้าไปข้างนอกแล้วก็มาวัดซ้ายขวา
ใช่ ใช่ ขวามือครับตามภาษาบอกตำแหน่งมังกรตำแหน่งขุนพล
อืม
ควบคุมเงินควบคุมอะไรต่างๆทั้งหลายบัญชงบัญชีจะอยู่ฝั่งนี้หมดเลย
อืม อืม อ่า อ่าฮะ
การเป็นประตูที่เป็นกระจกใสมองเห็นนี่คือดีไม่ดีครับ
บังเอิญน่ะมันอยู่ในบ้านมันไม่เสียหายเพราะเราดักไปแล้วหนึ่งสองสาม
อือฮึ
แต่ถ้าเป็นตึกแถวหรือเป็น building ไม่ดีแต่เดี๋ยวเราต้องมาว่ากันทีตอนจัดโต๊ะพนักงานออฟฟิศ
ว่าคนไหน
ว่าคนไหนจะหันมานั่งทิศไหน
แปลนโอเคละ
ใช่โอเคแล้วแล้วก็ข้างบนเนี่ยเขาก็มีเหมือนอะไรผู้บริหารนั่งข้างบนเพื่อส่องมาดูแลข้างล่างได้การเงินจะได้ไม่รั่วไหล
อ่าโอเคอ่าอันนี้ก็ถือว่าดี
ตรงนี้ผมดูว่าน่าจะเป็นนั่งกินเอาหงอาหารอะไรนั่งเล่น
ประชุม
พักผ่อนประชุมอะไรเงี้ย
ใช่
ที่คนมีไปไปมามาอะไรเงี้ย
ใช่อันนี้ก็กะว่ากะว่าห้องนี้จะเป็นห้องประชุม
กลัวจะเป็นห้องกินข้าว
แล้วก็กินข้าวด้วย
รับแขกได้ไหมครับรับลูกค้าอ่ะสมมติรับแขกได้ไหมครับรับลูก
รับแขกได้รับแขกได้
อืม
รับลูกค้าได้ไหมครับ
รับลูกค้าได้
ปิดการขายได้ไหมครับ
ปิดการขายปิดการขายได้
ได้
ห้องน้ำอยู่ทางนี้ก็ไม่มีประเด็นอะไรใช่ไหมครับ
ไม่มีครับห้องน้ำโอเคแล้วจำไว้เลยนะบ้านทุกหลังหรือออฟฟิศอะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยพื้นต้องกดต่ำกว่า
อ๋อเหรอไอ้ที่มันมีความความไม่เท่ากันของระดับ
เขาเรียกห้องน้ำคือห้องเก็บทรัพย์นะ
อ๋อเหรอ
ใช่
ไปไปว่าดี
แล้วว่าดีอ่ะไปดูข้างบนไว
สี่
หนึ่ง ทำไมอาจารย์นับเก้าเหมือนมีอะไรจะทัก
ไม่ใช่เขามีเขามีสูตรของเขากระไดต้องเป็นเลขคี่
ครับ ฮะเดี๋ยวนะอาจารย์กระไดต้องเป็นเลขคี่คือ
อ่ากระไดต้องเป็นเลขคี่
เดี๋ยวนะผมนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เก้าขั้น อ่าอันนี้คือฟลอร์
ฟลอร์ไม่นับ
ไม่นับ
อันนี้นับแค่ไปถึงตรงนี้แล้วนับใหม่เป็นเก้า
อ่าแล้วนับใหม่
อืม
ผมมีสูตรของผมชนะชัยภัยนิรันดร์พันวินาศราชทันสุวรรณลาภป่าพระนครจรสถิตฤทธิเดชเสวตฉัตรเก้าตกเสวตฉัตรเสวตฉัตรเราก็รู้อยู่
ก็จริงอ่ะอันนี้ตั้งใจป่ะพ่อ
เผอิญ
บังเอิญบังเอิญแล้วถ้าเป็นเลขคู่ล่ะครับอาจารย์
เลขคู่ส่วนมากจะปัญหาเยอะ
แล้วแก้ยังไงครับอาจารย์ถ้าที่บ้านเป็นเลขคู่
ถ้าเป็นเลขคู่ อ่าตรงนี้คุณคุณเป็นฟลอร์ใช่ไหม อ่าตรงนี้คือลูกกระไดใช่ไหม
อ่า
เอาง่ายๆตัดพรมมาหรืออะไรก็ได้หรือไม้ก็ได้ วัดเท่าลูกกระไดแล้วตีทางนี้มาอีกลูกหนึ่ง
อ๋อเพื่อให้ขั้นมันครบเป็นเลขคี่ไป
ใช่ ใช่
ก็พอ
ใช่
มา หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปด เก้าถึงเอ
ถึงฟลอร์
อ เลี้ยวขวามาก็คือห้องปฏิบัติงานของผู้บริหารซึ่งผู้บริหารก็ได้แก่ ภัททิรา
อ่าโอเค
อันนี้ดีนะห้องนี้ดีนะโดยปกตินะเป็นผู้บริหารก็ต้องเห็นพนักงานเนาะถ้าเราไม่เห็นพนักงานพนักงานหมกเม็ดได้อะเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ตรงนี้มองเห็นตรงนี้แล้วหันหน้าไปตรงนี้เลยแต่อย่านั่งชนประตูนะไม่ได้นะ ผู้บริหารห้ามนั่งชนประตูแต่พนักงานนั่งชนประตูได้แล้วก็ฝ่ายการเงินห้ามนั่งชนประตู
มีหน้าหลายๆบริษัทฝ่ายการเงินที่ชอบไปหลบอยู่ในหลืบ
แต่พวกแก้ไขปัญหาจะต้องปะทะก่อนแล้ว
เออ เลี้ยวซ้าย
อันนี้ผมน่าจะเป็นห้องพักผ่อนน่ะ
อันนี้คือห้องลุงเล่เลย
เนี่ยลุงเล่เป็นยามเฝ้าได้เลยเนี่ย
อ้าว
ใครมาหน้าบ้าน
ทำไม
เห็นเลย
ทำไมเป็นยาม
เออ
ก็เป็นห้องแบบอ่าห้องพักผ่อน
ห้องพักผ่อนชั่วคราว
อันนี้ก็เป็นห้องน้ำก็เป็น
ซึ่งจริงๆตรงกับข้างล่างเด๊ะๆ
ก็ไม่เป็นไรอันนี้ไม่เป็นไรแต่อย่าลืมนะอย่าไปเจาะนะอย่าไปเจาะนะบางคนคิดนะมีนะบางคนนะบางคนเนี่ย
identical เจาะประตูให้เข้าทางนี้
เขาคิดว่าจะเอาห้องนี้เป็นห้องนอนขี้เกียจเดินออกมาเข้าห้องนี้ไปเจาะประตูนี้ทำเป็นประตูสองฝั่งเสร็จเรียบร้อยเลยห้องน้ำสองประตู traffic เยอะนะไม่ผัวมีเมียน้อยเมียก็มีผัวน้อย เขาเรียกความรักไม่มั่นคง
แล้วอย่างนี้แก้ยังไงคือห้องบานนึงต้องล็อกตายไปเลย
มันไม่ควรจะมีเลยดีกว่าเออหรือไม่ถ้าบ้านใครเป็นจริงๆต้องหาตู้มาตั้งกั้นเลยห้ามเห็นวงกบประตู
ไปถึงห้องน้ำที่มีสองประตูอย่างเงี้ย
ใช่ห้องน้ำเดียวมีสองประตู
ไม่ว่าจะอยู่ทิศไหนก็แล้วแต่
ใช่
งั้นสรุปรวมบ้านนี้ยังไม่มีอะไรต้องทักแบบ
ไม่มี
ไม่มีถือว่าโอเค
แต่ว่าคราวนี้สิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกคนดูว่านี่คือนี่คือเฉพาะพึ่งอาคารแรกแต่ให้เห็นว่ามันไม่มีอะไรที่คนบอกเฮ้ยฮวงจุ้ยบ้านจะต้องไม่สวยไม่ต้องอะไรคือมันสวยได้ด้วยแล้วก็ได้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 ทิศทางที่มันดีด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆนะการวางฮวงจุ้ยเนี่ยบ้านเนี่ย ต้องวางให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนเขาอยู่
อืม
อย่าไปยึดอะไรมันมากมายอยู่แล้วต้องมีความสุขเมื่อมีความสุข happy ไม่ไปไหนอยู่แต่ในบ้านทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองครอบครัวก็โอเค
ใช่ซึ่งตรงกับเรามากเพราะว่าเราเป็นคนไม่ค่อยออกไปไหน
อ่ะนี่ถือว่าเป็นบ้านอาคารที่เราสร้างใหม่
แต่อันนั้นดิ
เดี๋ยวเราไปดูกัน
อันนั้นดิอันนั้นดิ
อันนั้นอันนั้นก็คืออาคารเดิมแล้วเรามาต่อเติม
ใช่ โอ้อันนั้นแหละ
อ่าไปดู
ไป พ่อพ่อพ่อ
อะไรครับลุง
ที่อาจารย์ทักเขาก็
ฮะ
บ่อเบอร์ถือว่าโอเคดีนะไม่ต้องไปแก้อะไร
ดี ถูกต้อง
ถือกลายเป็นภาพไอคอนไปแล้ว
เป็นภาพไอคอนและที่สำคัญ
ใช่ใช่
ที่สำคัญเนี่ยกลายเป็นบ่อที่มีรูปทรง freeform พอเรารวมๆแล้วมันคล้ายๆมีความแบบ infinity คล้ายๆแบบว่าเลขแปดเพราะฉะนั้นก็บอกว่า
เออเนี่ยว่าจะถามว่า
อยู่แล้วดี
แรงบันดาลใจของพ่อนี่คืออะไร
เออ คือจริงๆพ่อเป็นคนไม่ชอบสระว่ายน้ำที่เป็นเหลี่ยมๆอยู่แล้วแล้วคือก็เป็นความฝันว่าถ้าเกิดเดี๋ยวเราทำสระว่ายน้ำเนี่ยขอให้เป็น freeform
เออ
แต่ว่าด้วยความที่บริษัท Sunday Architect นะครับผมน้องปอนเป็นคนออกแบบให้แล้วก็ไปออกแบบรูปลักษณ์แล้วก็ structure ทั้งหมดซึ่ง Architect ออกแบบเสร็จก็ให้บริษัท Race ซึ่งเป็นบริษัทกับผู้ก่อสร้างเนี่ยเป็นคนก่อสร้างขึ้นมาแต่คราวนี้พอจะทำสระเราก็ต้องการสระที่ดีที่สุดเพราะลงทุนขนาดนี้แล้ว
อืม
ก็ต้องการเป็นสระระบบน้ำเกลือก็เลยให้บริษัทสอนภามาเป็นคนวางระบบสระทั้งหมดเป็นสระน้ำเกลือ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
โอ้ยงั้นก็ชิลดิ
ซึ่งจริงแล้วเราก็คิดว่าการดูแลบำบัดเนี่ยมันอาจจะยุ่งยากนะ
ใช่ใช่
แต่จริงไม่ยุ่งยากเลยเพราะว่าทางเทคโนโลยีแล้วก็ facility ที่ทางสอนภาเขามีเนี่ยเขามีครบวงจรจริงๆ
เออเนี่ยว่าจะถามว่าไอ้คำว่าสระน้ำเกลือมันมันยังไง
มันก็ต้องมีการเติมเกลือด้วยแต่ว่ามันต้องเป็นเติมเกลือที่ให้ระดับความเค็มของเกลือเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย พี พี เอ็ม
แล้วต้องมีเครื่องอะไรช่วยไหม
มีเครื่องต้องมีเครื่องกรองเครื่องกรองที่เรียกว่า Multimedia Sand Filter ตัวนี้จะเป็นเครื่องกรองที่กรองถึงห้าชั้นสามารถกรองได้ถึงห้าไมครอนเครื่องนี้จะเป็น
เออ
Semi Auto
เออ
เขาก็จะทำงานอัตโนมัติก็ได้หรือเราจะไปทำแบบ manual ก็ได้ถ้าแบบ manual เนี่ยเราก็แค่ไปหมุนวาล์วจุดที่เขียนว่า back wash แล้วก็รอประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีหรือว่าหลอดแก้วใสเนี่ยถ้าเกิดน้ำมันเริ่มใสขึ้นมาปุ๊บก็สามารถเดินเครื่องทำงานได้เลยนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังมีเป็นการทำให้เกลือนะกลายเป็นคลอรีนที่เขาเรียกว่า salt chlorination สร้างคลอรีนด้วยระบบพลังงานไฟฟ้าที่เหลือก็เป็นการดูแลทำความสะอาดบ่อซึ่งเขาก็จะมีคนเข้ามาก็ได้หรือว่าเขาจะมาสาธิตพร้อมกับเครื่อง
อืม
robot ที่จะทำความสะอาดเมื่อที่เราต้องการเมื่อไหร่ก็ได้เหมือนกันทางผมเนี่ยผมเลือกให้เขามา service ด้วยเพราะว่าสระเราค่อนข้างใหญ่แต่เขาก็จะมีแพ็กเกจให้หรือว่าเขาก็มี service จำหน่ายตัว robot ให้เราด้วย
ถ้าทำความสะอาดบ้าน
อืม
มี robot ดูดฝุ่น
มี robot ที่เป็นกลมๆที่หมุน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 ที่แมวชอบเล่น
เออเออ สระว่ายน้ำก็มี robot กับเขาด้วย
สระว่ายน้ำก็มี robot เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็จะทุ่นค่าใช้จ่ายไปอันนี้ก็มีวิธีการเลือกหลายแบบในทุกๆเดือนเนี่ยนะครับผมเราจะมีการทำความสะอาดกระบอกเซลล์ด้วยนะครับเพียงแค่เดือนละหนึ่งครั้งวัดค่า
อ๋อเหร อ
พี เอช ก็ทำแค่เดือนละหนึ่งครั้งก็พอต้องถือว่ามีประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อโรคนะฮะที่เป็น oxidizing agent ที่ดีได้เลยและที่สำคัญความเค็มของน้ำของเรานะฮะก็จะอยู่ในระดับที่ดีด้วยนะครับน้ำก็จะสะอาดอันนี้นอกจากจะหายห่วงเรื่องความเป็นมะเร็งแล้วเนี่ยนะฮะผิวสัมผัสเนี่ยมันยังรู้สึกนุ่ม มันไม่เค็มจนเกินไปและไม่ระคายเคืองต่อผิวด้วย แล้วมันสะอาดและดีต่อสุขภาพด้วย ดังนั้นเนี่ยก็ต้องขอบคุณนะครับบริษัทสอนภาจริงๆนะที่ทำให้ส่วนที่หินที่สุดในบ้าน กลายเป็นส่วนหนึ่งที่ผมแทบไม่ต้องมา recheck มามาดูมาอะไรตลอด แล้วออกมาได้ perfect ขนาดนี้ก็คือเป็นการร่วมมือกันระหว่างตั้งแต่ architect ผู้รับเหมาและบริษัทสอนภาซึ่งเป็นบริษัทที่มาติดตั้งระบบน้ำให้กับสระว่ายน้ำที่บ้านนี้
เขาทำแต่สระว่ายน้ำเหรอ
เบอร์ไม่ได้ทำแต่สระเบอร์ว่ะ <laughs> ไม่ได้ทำแต่สระว่ายน้ำนะครับสอนภาทำหมดครับน้ำตกน้ำพุบ่อน้ำทุกอย่างน้ำธรรมชาติน้ำน้ำสระอะไรเงี้ย
อ่า ดีเลย
คือรับทำหมดเขามีครบวงจรและได้มาตรฐานมากๆ เพราะฉะนั้น ต้องใช้
ดีเลยว่าจะเรียกไปทำที่วังของลุง
ทำที่วังลุงเลยเหรอวังอะไรวังอะไร
วังทองหลาง
ก็อยู่ใกล้ๆโอเค <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูบ้านนู้นดีกว่า
อยู่ใกล้เรียบด่วนเรียบด่วน เออ
ผมไม่เคยติดใจกับไอ้สิ่งที่มันมีอยู่แล้วครับ ผมติดใจไอ้กระไดวนนะครับ
ไอ้ที่มันเป็นประเด็นไอ้บันไดหมุนบันไดเลี้ยวเนี่ยให้เขาได้อธิบายก่อนให้เขาได้อธิบายก่อน
มันเป็นดีไซน์ที่สวย ขึ้นไป access ข้างบนนี้ได้ เพื่อแบบไปนั่งเล่นในช่วงหน้าหนาววนขึ้นไปปุ๊บก็จะเจอแบบพวก bean bag แบบว่าความเป็น Persian Moroccan อยู่แบบว่าพวกแบบแบบว่าเอาของมาตั้งเพื่อแบบว่าเออนั่งกินนู่นกินนี่กัน
เพื่อ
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 เพื่ออ่ะ
รู้แล้วรู้แล้วว่าเขาเอาไว้ทำอะไร คือเวลาต้นจามจุรีมันปลิวเนี่ย
อ่ะ
มันจะได้ไม่กระจายฟุ้ง มันมากองอยู่ตรงนี้
อ่ะ
กวาดง่าย กวาดง่าย
มันถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมอย่างหนึ่ง
มันย้อนกลับไปถ้าเกิดทำแบบนี้อยู่ตรงบ้านนะไม่ดี
โอ้ใครจะไปทำ
เขาเรียกว่าเงินออกจะรับแต่ภาระก็ย้อนกลับไปที่ผมพูดแล้วชนกับประตูแล้วทำกันไดเนี่ยจะหมดเงินเกี่ยวกับรถ แล้วซื้อก็มาจอดถึงเวลาก็เอาไปซ่อมแล้วก็มาจอด
อ่า
มิได้ใช้ให้เกิดประโยชน์
เดี๋ยวเป็น
ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูอยู่ หัวอกเดียวกัน
เอาการมีบันไดวนนอกบ้านข้างบ้านอย่างนี้จริงๆดีไม่ดียังไงแนะนำหน่อยได้ไหมครับเอาไม่ดีเลยเหรอ
ไม่ดี สมมุติว่าบ้านเนี่ยมีกระไดขึ้นสองทาง
อืม
เขาเรียกว่ามันเหมือนเมนเผาศพอะเขาเรียกมันจะเผาเงินออกแต่อันเนี้ยไม่ได้เหมือนไม่ได้เหมือนเมนอย่างนั้นพอเขาขึ้นข้างเดียวเขาจะมีการจับจ่ายใช้สอยเยอะโดยที่ไม่เกิดประโยชน์
เอาอย่างนี้ทุกคนอยากรู้ใช่ไหมจับจ่ายใช้สอยเยอะมันเป็นยังไงแล้วเราจะปิดคลิปกันที่บันไดวนอยู่แล้วเราจะมานั่งดูข้างล่างไม่ได้พากันขึ้นไปดูแล้วจะได้รู้ว่าทำความสะอาดยังไงก่อน
อ่ะดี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  อ่าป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 าโอ้ยแล้วทำทำความสะอาดยังไง
เอาง่ายๆไหมลุงเล่ลุงเล่เคยเห็นหอหอคอยดูดาวปะมองเรือเข้าออกอะถามว่ามันได้แค่มองมันได้ขับไหม
พ่อ ยี่แรงเหมือนรถยังไงไม่รู้ได้แค่จอด
ทำไมลุงมึงดูสะใจจังวะ อันนี้เราถือว่าเหมือนเป็นป้อมปะกาคาปะคาเขาเรียกอะไรวะ ปะภาคาเป็นป้อมรบเห็นไหม
ประภาคารประภาคารเหมือนประภาคาร
เวลาศัตรูจะเข้าบุกสิ่งที่เราอยู่ปั๊บขึ้นมาปัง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 
โอ้ยเลอะเทอะอะไรวะให้เขาซ้อมกวาดกวาดใบไม้ก่อนอะไป
นี่ไงมันมีประโยชน์
ประภาคารเนี่ยมันจะใช้กี่มากน้อยเชียวเขาไว้ดูเรือเข้าออก
นี่คือต้นมะขามเวลามีมะขามมา
เอาไปต้นมะขามเลยอะ
เราก็สามารถเด็ดมะขามมากินได้มาทำมะขามเปียกก็เดี๋ยวก็ต้องมีการใช้กันแต่ว่าจริงๆก็คิดหลายอย่างนะเพราะเรามีตรงนี้แล้วเนี่ยแต่ว่าอย่างดาดฟ้าหลังตรงตรงฟิตเนสมันก็สามารถขึ้นได้
<laughs>
นี่นี่ยังไม่ได้เข้าอยู่นะ ดำปื้อเลอแล้วเดี๋ยวถ้าเข้าอ้ยู่
โอ ยเดี๋ยว big clean ก็หาย
แล้ว big clean แล้วจะ big ได้กี่วันแล้วต้องมาทำอีก
เอาละ
ก็หกเดือน clean ครั้ง
แน่ใจ
บ้านผมห้องดาดฟ้าผมยังไม่ใช้เลยน้ำก็ขังผมพูดตามหน้างาน
แต่วันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์หนุ่ยมากนะครับเชื่อไหมคบกันอยู่เป็นเพื่อนกันอ่ะไม่ค่อยได้ถามอะไรมากเท่าไหร่เนาะแบบแบบว่าแต่ว่านานๆไปดูทีเพราะเราสนิทกันเหมือนเป็นพี่เป็นน้องมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเมื่อถึงเวลาปุ๊บเราก็จะให้แกใส่เราเต็มๆสักทีสองทีอะไรอย่างเงี้ยอืม
ครับครับครับสวัสดีครับ
แล้วแม่ไปทำอะไรนั่นนะ
หามะขามไงเห็นไหม
หามะขาม
บอกแล้วไง
หามะขาม
มันดี
อ่าอ่าอ่า
อืม
อาจารย์วีแววของช่องผมอะล้านซับเมื่อไหร่
ผมรอว่าตุลาก็ก็ก็น่าจะได้ตั้งแต่ตุลาไปอะ
เออ
เอ้ยหลังตุลาน่าจะอาจจะถึง
เพราะราหูมันย้ายไง
อ๋ออาจจะถึงล้านซับ
เอ
อืม
อ
เผลอๆคลิปนี้อาจจะล้านซับพอดี
เออใช่
อา
ราหูย้าย่ไง
ก็ยังไงก็ต้องฝากทุกคนด้วยนะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะฮะก็ช่วยกด subscribe นะฮะกดกระดิ่งดิ้งดิ้งดิ้งให้เราด้วยจะได้ถึงล้านซับกันสักทีนะครับผม
พ่อเขาพ่อเขานัดกันไปว่าถึงล้านซับเมื่อไหร่จะไปทำบุญ
ฮะ บุญใช่จะชวนจะชวนแฟนคลับเราจะ random มีแบบว่ามีเกมให้เล่นแล้วก็ชวนแฟนคลับไปร่วมทำบุญด้วยกันก็เดี๋ยวมีอาจารย์ไปด้วย
เออได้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  ได้ดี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 อ่าพระ
โอ้แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งแฟนคลับถามว่าถ้าเขาอยากดูดวงกับอาจารย์ได้ไหม
เออได้ไหม
ได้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 
เราขอทิ้งเบอร์ไว้ในเม้นต์ได้ป่ะอาจารย์อาจารย์ไม่
ได้ได้ครับได้
ติดต่ออาจารย์ได้
ใช่ ครับขอบคุณทุกคนนะที่รับชมสำหรับ อี พี นี้นะครับกับการที่เรามาดูฮวงจุ้ยบ้านของเราเองนะครับผมผมแต่ถ้าเกิดใครสนใจในเรื่องของฮวงจุ้ยซึ่งก็เป็นศาสตร์ที่อยู่มาเป็นพันๆปีที่รู้กันอยู่แล้วเนี่ยนะครับผมนะฮะแล้วถ้าเกิดอยากรู้ว่าฮวงจุ้ยของบ้านหลักเนี่ยที่บอกว่าหินมากๆเนี่ยนะครับเพราะว่าต้องมีการต่อเติมนั้นจะมีจุดที่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรอีกไหมซึ่งหวังว่าไม่เนี่ยขอให้ติดตามชมกันในสัปดาห์หน้านะครับในคลิปหน้าแม่ไม่กวาดนี่ ไปแล้ว Trick or treat
วันนี้แม่จะไปทำแกงข่าไก่ใบมะขามอ่อนให้กิน <laughs>
โอเค